สวัสดีคร
สวัสดีครัับเชฟน้อยใจเต้นครับ
บ ครับมาอยู่กับช่อง
Family เห็นตา
Family hansa โอเควันนี้เราจะมาทำอะไรครับ
ทำเข็มห่อหมกเข็มทอง
ห่อหมกเข็มทอง ใส่อะไรลูก
ใส่
หมูสามชั้น
หมูสามชั้
โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวัตถุดิบวันนี้ครับมีอะไรบ้างที่เราจะทำใช่ไหมครับโอเคอ่ะมีอะไรบ้างลูกมีเห็ดเข็มทอง
น ไข่ไก่
ไข่ไก่
พริก
พริก
หัวหอม
หัวหอมแล้วก็กระเทียม
กระเทียม
น้ำปลา
น้ำปลา
ตะไคร้
ตะไคร้
ใบมะกรูด
ใบมะกรูด
อันนี้แหละลูก โอ้โหกลิ่นชัดเลยน้ำปลาร้าอันนี้คืออะไรครับ รสดี
อืมรสดีหมูสามชั้น
และนี่สุดท้ายคือหมูสามชั้นโอเค ส่วนผสมหลักๆก็มีแค่นี้ใช่ไหมครับทำง่ายๆใช่ไหมเดี๋ยววันนี้เชฟไทเติ้ลน้อยเนี่ย จะมาช่วยพ่อทำใช่ไหมครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยนะครับ อ่ะโอเคเริ่มนะครับโอเคเอากระเทียมหอมแดงแล้วก็พริกอ่ะครับผมใส่กระทะลงไปอันนี้เอามาหลวนไฟนะครับเพื่อให้มีกลิ่นหอมเนาะหลวนพอให้สุก นะครับอ่ะโอเคอ่ะคนไปเรื่อยๆลูก ระหว่างรอพริกนะครับกับหอมเนี่ยเกรียมๆนะครับแล้วก็มาหั่นตะไคร้ไว้รอนะครับไว้โขลกรวมกันกับกับพริกแล้วก็กระเทียมและต้นหอมหัวหอมนะครับ พริกกระเทียมหัวหอมก็ได้ที่แล้วเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาโขลกนะครับก็ใส่ตะไคร้ไป นะครับที่เราหั่นไว้เมื่อกี้นะครับแล้วก็เอาให้พอหัวหอมมันมีมีผิวสัมผัสก็คือผิวใสๆนะครับมันก็จะได้ พอกินมีกลิ่นหอมๆนะครับแล้วก็เอานำมาโขลกรวมกัน โขลกพอหยาบๆนะครับไม่ต้องละเอียดมาก โขลกเสร็จแล้วครับอ่ะพี่เติ้ล เชฟน้อยผสมนะครับลูกโอเคไหมเดี๋ยวพ่อช่วยโอเค
โบ
อ่ะตักใส่เลยลูกตักใส่เลยครับอ่ะพ่อช่วยอ่ะตักใส่เลยครับตักใส่ อ่าอันนี้น้องมือหนึ่งจับตรงนี้ไว้ด้วยลูก เก่งมากครับ
ทำนิดเดียว
โอเค ได้เก่ง
มีตัวนิดเดียว
ฝึกทำไว้ก็เดี๋ยวต้องทำให้พ่อกับแม่กินด้วยตอนที่เชฟน้อยโตใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับโอเค ใกล้หมดยังหนูใกล้หมดยัง
หมดแล้ว
น้องเห็ดเข็มทองใส่เลยครับ อ่า
ให้หมดเล
อ่าเบาๆลูกเบาๆค่อยๆขยำขยำลงก็ได้ฉีกฉีกนี่นี่ขยำขยำขยำลง
ย
เอ เอนี่ฉีกฉีกลูกฉีกฉีกฉีก โอเค
เฮ้ยทำไม พอบีบ
โอเคใส่หมูลูกใส่หมูนี่ตักเลยเดี๋ยวพ่อช่วยพ่อช่วยใส่ไข่นะครับโอเคไหม
อืมตักจังเลยไม่ได้ตักช้อนเลย
ใส่ไข่สองฟองนะครับโอเค ใส่ไปเลย ครับใส่หมูไปเลยลูก
เทเลย
อ่ะได้ครับได้แล้วแต่น้องเลยโอเคอ่ะ โอเค
จะได้เสร็จไวๆไม่ต้องช้าอยู่
ได้ เพราะเราทำเสร็จไวอยู่แล้วโอเคอ่ะน้ำปลาอ่ะน้องใส่น้ำปลาลูก ครับใส่ลงไปเลย ครับต่อไป รสดีครับ ใส่รสดี โอเคไม่ต้องสูงลูกไม่ต้องสูง
เดินเดิน
ปลาร้า อ่าใส่ไปเลยครับใส่ไปเลย ใส่ไปเลยโอเค
อยู่
โอเคอ่ะคลุกเลยครับเมื่อกี้เราใส่เครื่องปรุงไปแล้วแล้วก็คลุกได้เลยกดเลยครับกดเลยให้ส่วนผสมมันเข้ากัน โอเคได้แล้วใช่ไหมครับ
อะไร
ได้แล้วอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาใส่ใบมะกรูดกันลูก
อ่ะ เมื่อย
อ่า
แขนจัง
อ่าน้องฉีกใบมะกรูดเป็นไหมอ่าเดี๋ยวพ่อ อ่าฉีกนี่ฉีกฉีกอย่างนี้ลูก ฉีกอย่างนี้ นี่ ลงไปเลยครับฉีกแล้วก็ลงไปเลย นั่นแหละนั่นแหละ เดี๋ยวเราก็เตรียมเพื่อที่จะไป นึ่ง
หนึ่งอก
อีกทีหนึ่งใช่นึ่งหรืออบก็ได้นะครับโอเค ก็เราจะนึ่งนะครับใช้เวลาประมาณสิบห้านาทีไฟอ่อนนะครับก่อนนึ่งแล้วก็ใส่น้ำเพิ่มเข้าไปสัก หนึ่งถ้วยนะครับหนึ่งถ้วยเล็กๆนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็ตั้งไฟอ่อนๆนะครับใช้เวลาประมาณสักสิบห้านาทีโดยประมาณนะครับ ประมาณสิบห้านาทีได้นะครับแล้วก็จะสุกดีแล้วกำลังจะสุกแล้วเดี๋ยวเราก็ใส่ ใบแมงลัก นะครับเข้าไป นะครับ ก็ คนให้เข้ากันนะครับ โอเค นะครับเดี๋ยวเราก็พักนะครับ ไว้ นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วใช่ไหมคร
เสร็จัแล้วครั
บ โอเคน่ากินไหมครับลูกน่ากินมากเลยห่อหมกเข็มทองใส่
บ
หมูสามชั้น นะครับพ่อทำแล้วก็เชฟน้อยไทเติ้ลช่วยพ่อทำดูหน้าตาน่าทานมากเลยนะครับฝาก
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย
ครับ ช่อง Family hansa นะครับบ๊ายบาย